สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวนะครับ ชื่อรุ่งโรจน์ มะหมัดเหมนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้อมนะครับ ในวงการเรียก เกษตรทุเรียนต้อมเบ็คแฮมนะครับ ผมเข้ามาอยู่ในธุรกิจ เอ็ม เอ ได้ยังไงนะครับ ก็มี ผู้สปอนเซอร์นะครับ ถ้าไม่มีผู้สปอนเซอร์ก็ไม่มีผมนะครับ upline นะครับ คุณกมลวรรณและคุณธนูน้อยมุกนะครับ แพลตินัมสองผู้สถาปนานะครับ upline สูงนะครับ ระดับมรกตนะครับ อาจารย์ วิเชียรอาจารย์สุปริยานะครับ อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ครับผมก็ มาเล่าเรื่องราวในการทำธุรกิจ เอ็ม เอ ที่สไตล์ ต้อมเบ็คแฮมนะครับที่ทำแล้วก็ ทำโครงสร้างแผนธุรกิจ ในการใช้ปุ๋ยนะครับกับเกษตรกรแล้วก็สร้างเครือข่ายโดยการทำปุ๋ย ผมทำปุ๋ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสินค้าอย่างอื่นขอให้มีสินค้าไป หลายร้อยชนิดนะครับ ก็ แต่เราเลือกสิ่งที่ถนัดก็คือทำปุ๋ยนะครับ ในอดีตคือผมทำสวนทุเรียนมาก่อนนะครับ วันนี้ก็ จะเล่าให้ฟัง การการการสร้างธุรกิจเริ่มต้นง่ายๆ คือการสร้าง ยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม นี่คนอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไร คือการสร้างผู้ใช้สินค้า ยี่สิบ คนรอบตัวนะครับ ในระยะ สองถึงสาม เดือนเนี่ยเราหาผู้ใช้สินค้า แล้วก็เราคัดหานักธุรกิจ เอ็ม เอ เนี่ย ในระยะ สามถึงสี่ เดือนเนี่ยให้เราคัดค้นหาเพื่อ สร้างธุรกิจให้เติบโตเนี่ยเราคำว่า เอ บี โอ คือนักธุรกิจที่จะขยายที่จะชวนมาเป็นหุ้นส่วน ในการทำธุรกิจ เอ็ม เอ ที่ผมทำอยู่นะครับ วันนี้ขอเปิดเป็นสไลด์นะครับ นี่คือการที่ผมทำธุรกิจ เอ็ม เอ เนี่ยผมก็มีเป้าหมายในการทำนะครับ คือผมสร้างอย่างนี้นะครับ ผมสร้างโดยการที่ผม ใช้นะครับ ใช้เองนะครับ ก็ในสวนทุเรียนเนี่ยสมมุติว่าเราใช้เดือนละ สามพัน นะครับ เราก็สร้าง member ขึ้นมา สาม เอ็ม นะสร้างมาสร้างมา ยี่สิบ เอ็ม นะครับ หนึ่ง เอ็ม นะครับ การใช้ปุ๋ยอยู่ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับ ยี่สิบ เอ็ม ก็มี อ่าเรียกว่ายอดธุรกิจเนี่ย การที่เราดูแลองค์กรเนี่ยดูแลคนรอบข้างผู้ใช้สินค้าเนี่ย ยี่สิบ คนก็ หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ คือยอดธุรกิจที่เราดูแลนะครับ อันนี้เรามาดูครับเงินปันผล จาก ธุรกิจ เอ็ม เอ นะครับ อ่า คือ เอ็ม เอ นี่จะแบ่งเป็น จ่ายเป็น สามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง กรณีเมื่อกี้ที่ผมสร้างองค์กรมา ยี่สิบ คนเนี่ยผมมียอดธุรกิจประมาณ หกหมื่น นะครับอยู่ในระดับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ถึง สิบสอง ถ้า สิบสอง นี่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับก็ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ เราสร้างมาด้วย คำว่ามี Core Plus ด้วยนะครับ Core Plus นี่มันจะเพิ่มเติมเมื่อเราสปอนเซอร์ แล้วก็สร้าง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสายทำสายสักสามสายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะได้เงิน Core Plus มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เงิน Core Plus คือโปรแกรม Core Plus ที่ทำง่ายได้เงินเพิ่มเนาะเป็นเงินรางวัลที่ตอบแทนสำหรับนักธุรกิจ นะครับ ใหม่นะครับเงินตอบแทนใหม่นะครับสำหรับนักธุรกิจ แผนหลักแล้วก็มีเงินโครงสร้างของ คือคือเงินตรงเนี้ยมันจะ มอบรางวัลให้กับโครงสร้าง ธุรกิจที่มั่นคงนะครับ อ่านะครับก็คือการสร้างของผมสร้างนี้สร้างง่ายๆนะครับก็คือเราสร้าง ดูแลองค์กรนะครับ หกหมื่น หกหมื่น นี่คือยี่สิบรหัสนะครับรอบตัวเรารวมทั้งเราด้วยนะครับ และที่เหลือเราก็ไปสอนเพื่อนนะครับ A B C D นะครับ ให้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ และ A B C D ก็ไปสอนกของอเนี่ยนะครับกขคงเนี่ยครับ ให้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ A B C D ก็เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็สร้างกลุ่มขึ้นมา เมื่อเราเมื่อเขาเมื่อ A B C D เนี่ยสร้างมาเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาจะมียอดธุรกิจอยู่ประมาณ แสนสอง สองหมื่นต่อสายนะครับคูณสี่นะครับเท่ากับ สี่แสนแปด หมื่น แล้วก็กลุ่มส่วนตัวของเรานะครับในการที่เราดูแล member รอบตัวนะครับ ในการใช้ปุ๋ยนะครับ หกหมื่น รวมก็เป็น ห้าแสนสี่หมื่น นะครับก็เราผ่านบรรลุ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปได้นะครับเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันประมาณ สี่แสน แปดหมื่นห้าพัน เนาะอ่าทีนี้นะครับเราก็ มี ยอดธุรกิจ ห้าแสนสี่หมื่น คูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับแบ่งจ่ายสี่กลุ่มนะครับ เท่ากับ แสนสองคูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย คูณสี่กลุ่มนะครับเราต้องแบ่งจ่ายไป ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ลบ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เท่ากับ เงินอยู่ที่เราก็ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ ยังไม่เท่านี้เนาะยังมีเพิ่มเติมก็คือ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย เนี่ย เอ็ม วี ว่าเราช่วยเหลือองค์กรให้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ลงขึ้นไปเนาะแล้วก็ downline ก็รอรอบหลังรอบเราก็คือเกิน หกเปอร์เซ็นต์ สี่สายเนาะ เอ็ม วี ก็จะมีเงินตอบแทนให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงิน Core Plus เราได้ทั้งสองข้อนะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก อ่าเรียกว่ามีสองชั้นนะครับจะมี บี เอฟ อ่าแล้วก็มี Bond Foundation นะครับสองชั้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราได้เงินตรงนี้เพิ่มมาอีก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับซึ่งรายได้จะเข้ากระเป๋าเราอยู่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน นะครับสองร้อยถือว่าเยอะเลยนะครับนี่คือเป็นเงินที่ อ่า เอ็ม วี สนับสนุนเรื่องคอพลัสการช่วยเหลือสร้างกลุ่มสร้างทีมนะครับ อ่าเพื่อแบ่งจ่ายให้เรานะครับ อันนี้นะครับทีนี้นะผมก็จะคุยในยุค เอ็ม วี ยุคใหม่เนี่ยก็จะมีการเติบโตที่ downline ผมก็ได้ได้ไปแล้วเนาะอ่าก็จะมีเงิน เมื่อเราเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามียอดธุรกิจ ทะลุ สี่แสนแปดหมื่น ขึ้นไปเนี่ยนะเราก็จะเป็นเข็มเข็มเงินก็จะมีรายได้ตรงนี้จากเข็มอีกหนึ่งหมื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราคุณสมบัติเข็มเงินได้สามเดือนก็จะมีรายได้อีก สี่หมื่น เนาะอ่าถ้าเราในปีนี้ถ้าเรามีคุณสมบัติถึงหกเดือน นะเป็นสามเดือนติดกันแล้วก็ในครบหกเดือนที่จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาอีก หนึ่งแสน นะครับซึ่งเงินรางวัลเข็มระหว่างทางเนี่ยความสำเร็จเนี่ย เรารวมทุกรายการถ้าเกิดว่าเราเป็นแพลตินัมคิวด้วยเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเลยนะครับแล้วก็สร้างกลุ่มที่มันแข็งแรง มีเงินเข้ามา ให้เราเนาะ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน เยอะมากนะครับซึ่งถ้ามองไปแล้วคือเงินค่าเข็มแล้วก็เงินความสำเร็จที่คุณสมบัติที่ เอ็ม วี ให้นะครับสำหรับแพลตินัมรุ่นใหม่นะนะครับก็ ผมเปรียบเทียบนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเราอ่าเป็นแพลตินัมแล้วก็มีความสำเร็จ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัวๆเลยยี่สิบเอ็ด สิบสอง เดือนนะครับก็จะมีเงินการเติบโตนะที่ผมเคยได้นะเงินการเติบโตก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามีรายได้ประมาณ แปดหมื่นสองพัน คูณ สิบสอง เนี่ย เก้าแสน กว่า เก้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่เป็นเงินรายรายปีนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าถ้าเรารวมทุกเข็มเลยนะครับรวมทุกเข็มแล้วรวมรวมรายได้รายปีด้วยอันนี้ผมคิดให้เล่นๆเนาะก็เป็นเข็มเงินเข็มทองแล้วก็แพลตินัมแล้วก็แพลตินัมคิวนะ รวมทั้งหมดนะครับ รวม อ่าเก้า เรียกว่า สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บวกอีก สองแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ เราจะมีเงินเฉพาะค่าเข็มแล้วก็ค่าที่ เอ็ม วี ให้การเติบโตเนี่ยนะ ห้าแสนนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยยี่สิบ บาทเยอะไหมเยอะมากนะครับก็คือเงินเงินที่เราเติบโตและ เอ็ม วี ก็จ่ายให้เราแล้วก็เป็นเงินค่าเข็มระหว่างทางความสำเร็จนะครับ อันนี้คือรายได้รายเดือนและก็รายได้จากเข็มการเติบโตผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับทั้งปีเนี่ยเรามีรายได้ เก้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บวกกับ การเติบโตทุกทุกทั้งหมดเลยเรื่องคงเรื่องเข็มทั้ง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทเนาะรวมรายได้ทั้งปีนะครับแพลตินัมยุคใหม่รุ่นใหม่นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาทเยอะไหมเยอะมากเลยนะครับอ่านะครับ อันนี้นะครับผมก็ทำไมผมมาทำ เอ็ม วี ล่ะครับผมก็มองถึงความเป็นมรดกนะครับบางคนไม่รู้ว่าทำ เอ็ม วี เป็นยังไงนะครับถึง มาทำขายของหรือเปล่าไงผมทำเพื่อสร้างผู้นำนะครับสร้างองค์กรความสำเร็จนะครับ เราผมอ่าผมทำแบบสี่คูณสี่เนาะผมจะสร้างองค์กรสี่รหัส ที่ประสบความสำเร็จนี้ก็จะเป็นระดับมรกตนะครับ เอา หกแสน ไปคูณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเงินมรดกอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ต่อสายนะอ่า อันนี้คือสี่สายเราสร้างนี่ เอ็ม เอ ก็จ่ายให้เราเป็นเงินมรดก สามหมื่นหกพัน คูณสี่นะครับ เงินค่าครูนะครับสอนผู้อื่นประสบความสำเร็จนะครับ ระดับ ผู้นำมรกตนะครับก็อย่างต่ำก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน เลยนะครับเยอะนะครับเกือบแสนห้าเลยนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับ หมอนะครับเปิดคลินิกครับมีรายได้เหมือนกันเดือนละแสนห้าเนาะ หมอเสียชีวิตคือรายได้คือศูนย์เนาะอ่าอันนี้เราเป็นนักธุรกิจ เอ็ม วี ระดับมรกตเรามีรายได้เดือนละแสนห้าวันนี้เราเสียชีวิตแต่องค์กรเนี่ยยังทำงานอยู่แล้วก็ยังมีรายได้องค์กรแต่ละองค์กรก็มีรายได้เดือนเป็นแสนเขาไม่เลิกทำแน่นอนนะครับเราก็จะมีมรดก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณแสนห้า เยอะไหมครับเออเยอะเลยนะครับ แสนห้านะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับ อ่านะครับนี่ งานมันมีสองอย่างงานที่ต้องใช้แรงเยอะนะครับอีกฝั่งเห็นไหมครับก็งานที่ผมทำก็คืองาน เอ็ม วี ต้องทำงานกับพื้น ซึ่ง เราไม่ได้ใช้แรงแต่เราต้องใช้ความ ขยันนะครับความ การสาธิตนะครับมันไม่ใช่งานหนักนะครับแต่เป็นการที่เราต้องบ่งบอกเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ของเราว่ามีความประหยัดแบบไหนแล้วก็ อีกฝั่งเราเป็นงานที่เอาต้องเอาแรงไปแลกเงินนะครับเราเปรียบเทียบไปดูนะครับ การทำงานนะครับ ซึ่งผมผมที่ผมเลือกธุรกิจ เอ็ม วี เพราะว่าอะไรบ้างครับเพราะว่าที่ผมชอบก็คือไม่ต้องมีลูกน้องไม่ต้องมี โรงงานไม่ต้องมีโรงเรือนไม่ต้องทำบัญชีนะครับไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง เช่าที่นะครับไม่ต้องมีความเสี่ยงนะครับแถมระบบออนไลน์นะครับรองรับเราทำคู่งานประจำก็ได้ผมทำธุรกิจเอ็ม วี ผมก็ทำงานคู่ประจำงานประจำนะผมก็ทำงานดูซ่อมรถนอกสถานที่แล้วก็ ทำไปด้วยแล้วก็ เราใช้ดีบอกต่อนะครับบอกกับคนที่เรารักนะนะครับการที่เราเป็นหุ้นส่วนกับ เอ็ม วี เนี่ยมันไม่ไม่แพงไม่เยอะไม่มากมายเลยก็คือแค่เก้าร้อยบาทก็เป็นหุ้นส่วนกับ เอ็ม วี นะครับที่มีสาขามากกว่า แปดสิบสาขาทั่วประเทศอยู่ได้อยู่แล้ว volume ธุรกิจของผมนะครับ ผมมี volume ธุรกิจกับออนไลน์เนี่ย ในระยะหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับออฟไลน์ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมทำ เอ็ม วี ตอนนี้ก็คือทำออนไลน์ทั่วประเทศด้วยนะครับก็มียอดธุรกิจ ประมาณ แปดเก้า เดือนก็มียอดธุรกิจประมาณ แปด ล้านถึง เก้า ล้านบาทนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับอ่านะครับแล้วก็อันนี้ให้ดูนะครับก็ การเติบโตในระดับสามเดือนที่ผมตัวอย่างให้ดูแล้วก็คือช่วงปลายปีเนาะปีอ่าเดือนตั้งแต่เดือน อ่า กันยานะครับตุลาพฤศจิกานะครับมียอดธุรกิจทั้งหมดเกือบสี่ล้านบาทสามล้านแปดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเราสมัคร เอ็ม วี เก้าร้อยนะยอดธุรกิจก็ยังไม่มีแต่ตอนนี้เมื่อเราสะสมผู้คนสะสมเครือข่ายนะครับยอดธุรกิจเติบโตเกือบสี่ล้านนะครับสามเดือนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะอ่านะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนเงื่อนไขก็คือเมื่อก่อนผมทำงานประจำมาสิบห้าปีเนาะอ่าขยันผิดที่ก็เลยไม่รวยนะสิบปีก็ยังไม่รวยผมทำมาสิบห้าปีเลยนะประจำนะครับเคยทำเป็น โตโยต้าแล้วก็เป็นหัวหน้าช่างด้วยนะครับเมื่อก่อนนะ อันนี้ คือแบบอย่างที่ผมทำนะเมื่อผมประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นระดับผู้นำระดับพัฒทีมนะมีรายได้ประมาณแสนสี่ถึงแสนห้าต่อเดือนนะครับอันนี้คือที่ผมทำมาเนาะเปรียบเทียบนะครับนี่ทำไมผมสำเร็จล่ะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้นะครับอ่าเป็นน้ำครึ่งแก้วตลอดชีวิตเลยผมนะผมคิดว่าผมมองว่าผมต้องเติมความรู้อ่าที่จะเติมทุกสิ่งที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับ ชีวิตนะครับอ่านะครับเนี่ย สิ่งสำคัญคือการลงทุนที่ได้ดอกเบี้ยที่สูงสุดนะครับก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่มันโลกที่เปลี่ยนไปนะเดี๋ยวนี้ต้องเราต้องสร้างตัวตนในโซเชียลเพื่อสร้างเงินนะครับสร้างเครือข่ายเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างความสำเร็จของน้องนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะอดีตนะครับก็ทำสวนทุเรียนมา สี่ห้า ปีแล้วก็ตัดสินใจมาลุย เอ็ม วี ด้วยนะครับ โบนัสเดือนตุลานะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มีโบนัสโบนัสนะ อ่าก็ อ่าเนาะหนึ่งแสนกว่าเลยนะครับแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับซึ่งน้องอ่าน้องนางนะครับน้อง พรสวรรค์ก็เป็นระดับเข็มทองในตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องเอนะครับก็ยกตัวตัวอย่างนะคนที่ได้คอพลัสนะมันของเงินสองก้อนเยอะมากนะครับตั้งแต่พวกบอลฟาวเดชั่นแล้วก็บอลบิลเดอร์เนาะอันนี้น้องเอก็ประสบความสำเร็จเป็นเข็มทองเหมือนกัน อ่าเมื่อเดือนที่ที่ผ่านมาก็ อ่าน้องเอก็มีรายได้ประมาณหนึ่งแสน ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเลยครับเยอะมากนะครับในช่วง แล้วว่าอ่าแพลตินัมรุ่นใหม่ได้เงินเยอะมากนะครับอ่านะครับวันนี้นะครับ มันไม่ผิดนะครับสำหรับคนที่ อ่า ทำ เอ็ม วี ยังไม่สำเร็จเพราะว่ายังไม่เข้าใจอะไรทั้งหมดเนาะวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเรายังไม่รู้จักมาริโอนะครับ เรารู้จักมาริโอในดาราแต่เราไม่รู้ว่ามาริโอเล่นหนังมากี่เรื่องมาริโอชอบสีอะไรมาริโอชอบเที่ยวที่ไหนมาริโอชอบชอบกินอะไรเราไม่รู้นะอ่าแต่นี้ เอ็ม วี ก็เหมือนกันครับวันนี้ถ้าเราเรายังไม่รู้ว่า เอ็ม วี ให้อิสรภาพ ให้เงินให้เวลาให้ความมั่นคงเราเนี่ยเราคงไม่ลงมือมาทำนะครับก็เป็นรู้ว่าเป็นการขายของธรรมดาแต่เมื่อเรา อ่ารู้ว่า เอ็ม วี เนี่ยอ่าให้อิสรภาพให้เงินเวลานี่เรายอมแลกที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อจะประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีตัวอย่างมามากมายที่ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมนะครับผมโฟกัสความสำเร็จนะครับช่วงโควิดนะครับเพื่อนชวนกินเหล้าผมไม่ไปนะครับผมก็ยังโฟกัสที่จะทำงาน นะครับความสำเร็จนะครับแล้วก็ แบบอย่างที่ ผมทำช่วงโควิดเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างสามปีช่วงโควิดเลยนะครับ ผมมีรายได้ประมาณปีหก อันนี้เป็นปี เขาเรียกว่า สามปีนะอ่า จะเป็นปีหกสามหกสี่หกห้านะครับสามปีนะครับ ก็มีรายได้อยู่ประมาณเกือบห้าล้านนะครับจาก เอ็ม วี นะครับล้านสี่ล้านห้าปีหกห้าเนี่ยก็มีรายได้ประมาณล้านแปดอันนี้คือตัวตัวอย่างของผมเนาะ อ่า นี่ครับผมก็เปรียบเทียบ ชีวิตผมนะถ้าเกิดว่าผมทำงานโตโยต้าสิบสามปีห้าเดือนเนี่ย ถ้าผมเอา สี่แสนแปดหมื่นหกพัน เนี่ยมาหาร สามหมื่น เนี่ย ผมต้องใช้เวลาการทำงานเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองเดือนต้องทำงานสิบสามปีห้าเดือนนะครับ ถึงจะได้เงินสี่ล้านแปดนะครับเมื่อเรามีเครื่องมือคำว่า เอ็ม วี นะครับ ประสบความสำเร็จในระยะสามปีนะครับเราสามารถนะครับมีเงินนะครับสี่ล้านแปดหมื่นหกพันเนี่ยในระยะสามปีได้เมื่อเราประสบความสำเร็จนะครับมันย่นเวลาไปกี่ปีครับย่นเวลาไปสิบปีเลยใช่ไหมครับคุ้มค่ามากนะครับนี่คือสิ่งที่ได้นะครับก็อันนี้ก็ย้อนหลังไปที่ออกรถไปคันหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็มีบ้านที่ไม่ต้องผ่อนเป็นยี่สิบปีนะครับเอ็มใช้เงิน เอ็ม วี แต่ละปีเงินโบนัสปลายปีนะมาโปะปิดเลยนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ผมทำเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ผมกำลังทำ เอ็ม วี เพราะ ผมคิดว่าผมนะครับตอนนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยเรา กำลังเขาเรียกว่ากำลังสร้างระบบเนาะสร้างท่อประปาน้ำประปานะครับอาจจะมีคนหัวเราะนะครับ แต่เขาเรียกว่านะแต่เมื่อมันสำเร็จเนาะอ่ามันก็จะเห็น ครับว่า เงินเนี่ยเมื่อเราสร้างท่อประปาเสร็จเนี่ย เงินก็จะไหลเข้าบ้านเนาะอ่าเมื่อเราเปิดก๊อกก็เงินก็มาเลยก็คือการสร้างเครือข่าย อ่าครับสร้างระบบนะครับให้เสร็จนะครับ อ่านะครับอันนี้คือเราทำ เอ็ม วี นะเราไม่ต้องจกตานะเรามีความสำเร็จครับเราไม่ต้องสร้างภาพก็คือเรื่องจริงครับที่ผมก็ประสบความสำเร็จในระดับทัพทีม มาสักระยะหนึ่งครับในระยะหกปีตอนนี้ก็เต็มหกปีแล้วที่ผมทำแล้วก็ไม่ต้องจกภาพไม่ต้องสร้างภาพนะครับ เอ็ม วี นะครับเป็นของจริงนะครับอ่านี่ครับผมก็อ่า ตอนนี้ครับเมื่อเราสมัคร เอ็ม วี มาแล้ว เราถ้าเราขยายได้ อ่าเจ็ดสิบสองจังหวัดเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกจังหวัดเนาะเดี๋ยวนี้นะ เราก็สามารถ เติบโตได้ ทุกจังหวัดเพราะ เอ็ม วี มีแปดสิบสองสาขาทั่วประเทศแล้วนะครับในประเทศไทยนะแล้วก็ เป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยครับเป็นแชมป์แล้วนะครับ เอ็ม วี แค่เราเป็นหุ้นส่วนกับ เอ็ม วี ก็เป็นแชมป์แล้วนะครับอันนี้ผมชอบก็คือนะครับ เอ็ม วี เป็นธุรกิจที่ มากกว่าหนึ่งร้อยดินแดนทั่วโลกแสดงว่าเราสามารถสปอนเซอร์ข้ามต่างประเทศด้วยถ้ามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะ เราเป็นอันดับหนึ่งของไทยและเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะครับวันนี้วันที่ผมมอง เอ็ม วี ว่าเป็นล้อ spare นะ อ่าผมก็เห็น เอ็ม วี เป็นเงินอีกทางนึงที่จะเข้ากระเป๋าเดือนละหมื่นสองหมื่นนะครับช่วงแรกนะที่ทำนะในระยะแรกนะครับแต่เมื่อรู้ว่า เอ็ม วี เนี่ยให้กับ อ่าเขาเรียกว่า กับครอบครัวเรานะ เอ็ม วี ก็ ก็เป็นงานหลักของครอบครัวแล้วก็ทำก็มีรายได้อันนี้เป็นโบนัสปลายปีปีที่แล้วนะครับ ของที่ได้เงินเข้า วันที่สิบห้าพฤศจิกา เรามีโบนัสเข้ามา สองแสน สามหมื่นแปดพัน ครับ อ่า เนี่ยครับการเติบโตเพราะว่ารายได้การเติบโตไอ้เงินอีกก้อนไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวกับรายได้รายเดือนนะนี่คือรายได้รายได้ โบนัสรายปี นะครับ อ่านะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับอ่านะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับ วันนี้ถ้าเราไม่มีล้อสเปร์เราไปไปต่อนะชีวิตไปต่อไม่ได้ให้ เอ็ม วี เป็นหนึ่งทางเลือก หรือว่า ทางรอดของเรานะครับที่จะสำเร็จนะครับแต่นี้สิ่งที่ผมสำเร็จก็คือ ผมเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนความคิดนะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดเนี่ยชีวิตเราก็อยู่วนอยู่ที่เดิมเนาะนะครับผมวันนี้ไอดอลของผมก็คือนัจรันเนาะอ่า เพราะว่าผมผมทำเอ็ม วี แบบนัจรันอะแต่ผมไม่ต้องตาบอดนะครับ ทำแบบเขาพูดอะไรทำหูหนวกไปก่อนนะครับก็มองไม่เห็นสิ่งที่เขาว่าไปเนาะ นัจรันตาบอดหูหนวกนะครับแขนขาดและทุกอย่างนะแต่นัจรันมีได้ทั้งหกหลักนะนัจรันเป็นระดับไพลินนะครับอ่านะครับแล้วก็อีกคนก็คือผมก็ชอบนะไม่คิดอะไรทำอย่างเดียวอย่าคิดมากคิดมากไม่ได้ทำนะครับเห็น คุณอนันต์นะครับเป็นเพชรได้นะครับเป็นคนบ้าที่เข้าโรงพยาบาลแล้วออกจากโรงพยาบาลเป็นเพชรก็คือทึ่งมากนะครับเพราะว่าแกสปอนเซอร์แหลกลานนะอ่า ก็คือไม่คิดอะไรเยอะสปอนเซอร์อย่างเดียวนะครับอ่า ครับวันนี้นะผมก็เริ่มต้นอยู่สิ่งที่ไม่พร้อมนะตั้งแต่ลูกเล็กนะออกย้อนไปหกปีที่แล้วนะครับอ่าก็ผมบอกว่าจงจงเริ่มเมื่อไม่พร้อมนะถ้าเราจนพร้อม นะครับจะ ไม่ได้ทำนะครับลงมือทำนะครับอันนี้เครื่องมือที่หาเงินล้านของผมเนาะสาธิตได้เยอะๆทำเยอะๆนะครับออกทุกวันนะครับสาธิตวันละ สามสี่ ครั้งนะครับ อ่าขวดนึงต่อเดือนต้องหมดนะครับเป็นการสาธิตนะครับไม่ใช่เททิ้งนะสาธิตบ่อยๆทำเพื่อความชำนาญนะครับ เราเก่งอะไรขอเก่งอย่างนั้นไปก่อนแล้วก็ให้รู้จักสินค้าทุกตัวในการทำนะครับอันนี้ครับเงื่อนไขความสำเร็จเหรอครับ อ่าผมก็จะบอกว่าหนึ่งการตัดสินใจเรียนรู้พร้อมลงมือทำนะครับสองสร้างตัวตนในโซเชียลนะครับเลิกมีข้ออ้างกับตัวเองนะครับสี่สำคัญที่สุดก็คือการเชื่อและศรัทธาว่าตัวคุณทำได้นะครับ ลิขิตฟ้าก็ไม่สามารถสู้มานะตนได้นะครับวันนี้ก็ มีเกษตรทุเรียนต้อมเบอร์แฮมคนรู้จักทั่วประเทศเนาะอ่าก็ ตอนนี้ก็ทำออนไลน์แล้วก็มีดาราอยู่ศรีสะเกษอยู่ ใต้สุดยาลงยาลาเต็มหมดเลยครับตอนนี้นะครับก็กลายเป็น คนรู้จักทั่วเลยนะครับอ่านะครับวันนี้นะครับ ครับอย่า มัวแต่ นะครับคอยวาสนานะอย่ารอวาสนาอย่าโทษโชคชะตานะครับ ว่าไม่เคย เข้าข้างตัวเองนะนะครับของฟรีไม่มีในโลกนะครับ อ่าถ้าอยากได้ก็ต้อง แลกนะครับ แลกด้วยความขยันแลกด้วยความอดทนแลกด้วยความมุ่งมั่นแลกด้วยความพยายามนะครับจงกล้าที่จะลิขิตชีวิตตัวเองครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ก็เล่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นะครับขอบคุณครับ